เอ๊ะคอมเป็นไรเนี่ย
นี่นี่คอมเป็นอะไรหรอ
คอมเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อยู่ดีๆก็เปิดไม่ติดทำยังไงดีอ่ะ
เอ้าเธอไม่รู้เหรอที่โรงเรียนเรามีระบบแจ้งซ่อมแล้วนะ
ไม่รู้อ่ะ มันทำยังไงอ่ะ
นี่เลยเธอลองสแกนดูสิตรงนี้
สแกน QR Code และกดไปยังลิงก์ กดส่งเพื่อเริ่มคุยกับแชทบอท ระบุ location ที่พบปัญหาได้เลย แจ้งปัญหาที่พบ หลังจากนั้นให้เราใส่ห้องและอาคารเข้าไปด้วย หลังจากนั้นให้เราถ่ายรูปปัญหาที่พบ และส่งไปยังเจ้าหน้าที่ ให้เราเลือกประเภทที่แจ้งเป็นของโรงเรียน รอระบบติดต่อเจ้าหน้าที่ การแจ้งซ่อมถือว่าสำเร็จแล้ว
แค่นี้เองเหรอ
ใช่แล้ว ง่ายใช่ไหมล่ะ เพียงทำตามขั้นตอนดังกล่าว ปัญหาของเราก็ถูกแก้ไข เพียงเจอแจ้งจบ by Traffy Fondue